สวัสดีครับพบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับใน รายการนะครับหลักการสำคัญในการเล่นพิณนะครับผม ใน EP ที่ 2 นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในการไหลลงลูกน้อยนะครับผมซึ่งจะเป็นเทคนิคในการไหลลงนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็เลยทำคลิปให้เป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวโน้ตผมเอาขึ้นให้ดูนะครับผมจะมีทั้งหมด1วรรคด้วยกันนะครับมีทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับท่อนนี้นะครับ วิธีการฝึกนะครับแนะนำให้ฝึกรัวสายก่อนนะครับ รัวสายยังไงแบบนี้นะครับ นะครับ การรัวสายนะครับจะทำให้ข้อมือเราทำงานนะครับ สะบัดแบบนี้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะอันนี้นะครับผมก็คือเป็นท่อนไอ้ ลงลูกน้อยนะครับผมไหลลงลูกน้อยของลายลำเพลินนะครับผมทีนี้นะครับเรามา วิเคราะห์กันละเอียดนะครับผมจะ เคลียร์ให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับผมลาโดเรมีเรมีนี่กดยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะวางนิ้วแบบนี้ตามจริงก็มีหลายวิธีนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมแล้วก็ ลองใช้วิธีของผมดูนะครับผม วิธีการก็คือ แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับลาเราดีดลงไปทั้งหมดเลยลาทีนี้ ตัวโดเราดีดลงใช้นิ้วชี้กดที่ตัวโดโดสูงนะครับโดทีนี้ ตัวเลเราเลื่อนลงมาเล แล้วก็มีลง แล้วก็เลขึ้น แบบนี้นะครับลาโดเลมีเลมีฝึกตามนะครับ3ไป ลาโดเลมีเลมีนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แบบนี้นะครับผมทีนี้นะครับตัวต่อไปนะครับ ซอนมีซอนเลมีซอนลาแบบนี้ นะครับ โน้ตที่ผมขึ้นให้นะครับเราจะเห็นว่า จะมีตัวที่มีขีดอยู่ด้านล่างนะครับตัวที่มีขีดอยู่ด้านล่างหมายความว่าให้เราดีดขึ้นนะครับผมดีดขึ้นแบบนี้ดีดขึ้นแบบนี้ นะครับส่วนตัวที่ ไม่มีขีดนะครับตัวที่ไม่มีขีดก็คืออย่างตัวลากับตัวโดอย่างนี้ไม่มีขีดนะครับก็คือดีดลงนะครับผมแล้วส่วนตัวโน้ตนะครับที่เป็นตัวเอียงนะครับตัวเอียงก็ให้เราดีดกรอนะครับผม ลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมช้าๆลาโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนลา นะครับผม เราต้อง step การฝึกนะครับเราต้องฝึกรัวสายให้ได้ก่อนนะครับซึ่งการรัวสายนี้จะง่ายสุดแล้วนะครับผม วางนิ้วให้ถูกนะครับแบบนี้ลาโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอน นะครับแล้วก็ การวางมือเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะพลาดจุดนี้ไปนะครับเวลาที่เล่นลายลำเพลินหรือว่าเล่นพิณนะครับ ก็คือ หัวแม่มือนะครับไม่ขึ้นมากำนะครับบางคนจะมาแบบนี้นะครับ บางคนจะไปซ่อนไว้แบบนี้จะทำให้เราไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงในการกดพิณ นะครับก็คือจะกดแล้วมันเหมือน เราจับสิ่งของครับมันจะไม่อยู่ นึกออกไหมครับก็คือเราต้องเอาขึ้นมากำไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมทีนี้เราพอเราฝึกรัวสายคล่องแล้วนะครับเล่นได้แบบที่ผมเล่นแล้วนะครับผมเราก็ค่อยมาลองฝึกทีละเส้นดูนะครับก็ ลาต่ำนะครับตัวนี้ลาต่ำ มีจุดอยู่ข้างล่าง แบบนี้นะครับลาโดเรมีเรมีทีนี้ก็จะต่อกันซอนมีซอนเรมีซอนลานะครับจังหวะที่มันเล่นต่อกันก็จะเป็น แบบนี้นะครับผมลาโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนลา นะครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ